ขอแสดงความยินดีด้วยกับ Great Wall Motors นะครับในโอกาสที่ครบรอบ 1 ปี สามารถสร้างศรัทธาสร้างความเชื่อในหมู่ผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วนะครับผม
การรับฟังเสียงของผู้บริโภคนะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นจุดเด่นของทาง Great Wall เลยครับ
ก็ต้องยอมรับว่า Great Wall ทำการบ้านมาดีจริง ๆ นะครับ
ในปีหน้าหรือปีถัดๆไปก็ขอให้ยอดขายดีๆ ด้วยเช่นกันครับ ขอบคุณครับ
ขอให้บริษัท Great Wall Motor นะคะ ปังๆเฮงๆนะคะ แล้วก็เรารอรถนวัตกรรมใหม่ๆของ Great Wall ที่จะเอามาขายให้กับประชาชนคนไทยนะคะ ได้ลองขับกัน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่ารถที่ออกไปเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยก็ขายดีทุกรุ่นนะคะ โดยเฉพาะคันนี้นะ
เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่สร้างแรงกระเพื่อมสร้างความเปลี่ยนแปลง เรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนแล้วกันนะครับของวงการรถยนต์ในเมืองไทยนะครับ
ปีที่ 2 ของ Great Wall ก็ขอให้เสริมทัพด้วยรถรุ่นใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยิ่งใหญ่สมชื่อ Great Wall แล้วกันครับ
สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่านะครับปีต่อๆไปรวมถึงณวินาทีต่อไปนะครับ ผมขอให้ Great Wall เนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องยอดขาย แล้วก็นำ product ดีๆนะฮะมาให้คนไทยได้ใช้กัน ก็ยินดีด้วยครับในโอกาสครบรอบ 1 ปีครับ
เขามีอะไรที่แปลกใหม่นะคะ มาให้บ้านเราเนี่ยในตลาดรถบ้านเราเนี่ยมากมายเลยนะคะ แล้วก็ยินดีกับ Great Wall อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ครบรอบ 1 ปีแล้วก็เราจะมาร่วมฉลองกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ ในปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 แล้วก็ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอให้ Great Wall Motor นะคะ มีรถแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ไฮเทคใหม่ๆ แบบนี้ให้ผู้บริโภคชาวไทยได้มาใช้กันเยอะๆค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า Great Wall Motor จะเจริญรุ่งเรืองและก็ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปอีกในวาระต่อๆไปครับ
หวังว่าในปีถัดๆไปครับผมจะอยู่กับเราต่อเนื่องไปนานๆแล้วก็มอบผลิตภัณฑ์นะครับผมแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานรถยนต์ที่ทันสมัยล้ำสมัยให้กับพี่น้องชาวไทยต่อไปเรื่อยๆครับ
ขอให้ Great Wall ในปีที่ 2 เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำยอดขายได้เยอะๆมากๆนะครับ เพราะว่ารถยนต์ Great Wall น่าสนใจทุกคันทุกรุ่นเลยครับ
ถือว่าเป็นปีแรกที่เป็นปีที่ดีของ Great Wall เลยนะครับ ดูจากว่าจำนวนผู้ใช้งานฐานแฟนคลับต่างๆ นานา และผมเชื่อว่าปีต่อๆไปครับต้องเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของ Great Wall Motor ได้อีกแน่นอนครับผม
รถ Great Wall เยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนก็ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยมากๆนะครับ หวังว่าคงจะมีโมเดลให้เรา ได้ไปทดสอบอีกเยอะๆ ขอบคุณครับ
ขอให้ขายยอดนะครับรถนะครับทุกคันทุกรุ่นนะครับเฮงๆปังๆนะครับ
แบรนด์นี้ค่อนข้างมีความขยัน แล้วก็มีความ active ในการทำการตลาด แล้วก็การสื่อสารทางการตลาดกับลูกค้า แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกมาให้ลูกค้าได้ทดลอง
เห็นหลาย ๆ อย่างค่ะ เห็น ทัศนวิสัยในอนาคตอีกข้างหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ที่ดูแล้วว่าจะไม่หยุดแค่ตรงนี้แน่ ๆ ก็ติดตามนะคะ แล้วก็รอวันที่ Great Wall Motor เนี่ยจะประสบผลสำเร็จ แล้วก็จะได้เห็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ออกมาจาก Great Wall Motor อีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ